อันนี้ให้ใช้คุณพอทายว่ามีดหมออย่างนี้ราคาเท่าไหร่
โอ้ยถ้าอ่าผมทายนะราคาพระเครื่องหลวงปู่ทิมเนี่ย
อืม
limited เนี่ยน่าจะมีหลักล้าน up ผมว่าน่าจะมี ล้านสองแล้วกัน เพราะว่ามีต่อโค้ดไง
<laughs> ใช่
อ่า
อันนี้จะแพงกว่ารุ่นแรกนะฮะ เพราะว่าอันนี้การเล่นหาง่ายกว่า
ฮะ
ตรงนี้เขาจะมีอุดผงพายกุมาร
โอ้มีอุดผงด้วยก็ต้องแพงกว่านั้น
อ่ามีหลายอย่างใช่ครับ
ต้องแพงน่าจะมีสามล้านนะ
เล่มนี้ก็ต้องมีประมาณนั้นครับ
อ่า
สองล้านห้าสามล้านถือว่าเป็นมีดหมอที่แพงที่สุดของคณาจารย์เลยนะครับใช่ครับ
นั่น อ๋อ ครับผม แต่พี่วัดไม่ได้พกใช่ไหมพกขึ้นเครื่องไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้พกครับขึ้นเครื่องไม่ได้ใช่ครับ
โอ้โหนี่
แทงทุกอย่างหลวงปู่ทิมครับ
คือความง่ายของรุ่นนี้ก็คือมีต่อโค้ด
ครับ
แล้วก็มีอุดผงพาย เวลาพี่วัดดูอย่างมีดหมออย่างเงี้ยพี่วัดก็จะดูที่โค้ดด้วยใช่ไหมครับ
ดูโค้ดที่ต่อครับ ตัวนี้เขามีต่อโค้ดเลขสามนะครับนะฮะ
อ่า ครับอ่าอ๋อตรงนี้ด้วยอ่าตรงตรงสันตรงนี้
ใช่ครับ
เลขสาม
แล้วก็ที่ด้ามเขาก็จะมีตอก เลขดูหลายอย่างครับ
ทำไมต้องเป็นโค้ดเลขสามครับพี่วัด
อืม คืออันนี้เอ่อโค้ดเลขสามนี่มันเอาเอ่อของคุณพัฒนาบุญอนุกูล
อืม
เขาเป็นมีโค้ดเลขสามเขามาตอกเจ้าของ
อ๋อเจ้าของ
เจ้าของมีดหมอ
อ๋อเป็นของเขาเอง
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ก็ เลขสามนี่ก็ทำให้ value ของมูลค่าของสิ่ง
อัพขึ้น
วัตถุมงคลอัพขึ้นมา
ใช่ครับ
อ่า
เป็น signature
โอ้โห วันนี้ สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่
ครับ
ทุกๆคนเนี่ย ใฝ่ฝันจะเห็นโดยเฉพาะพระเนื้อทองคำของหลวงปู่ทิม